ก็อันนี้นะครับมา ตรวจเช็คระบบเสียงตามสายนะครับออดโรงงานระบบเสียงที่เป็น system ใหญ่นะครับ ก็มี 6 โซนของ PAG นะครับ PAG นะครับแบรนด์ PAG แล้วก็มีของ ADA ผสมอยู่บางส่วนนะครับ ก็ตัว timer ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้า เป็นโปรแกรม Timer MP3 Bluetooth Player Alarm Timer 150D Gen 1 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen 1 นะครับ นั่นแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีพัฒนาต่อไปอีก นะครับ นี่จะเป็นหน้าจอมัน การเซตหน้าจอ จอสีฟ้าตัวอักษรสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น มี2 Channel นะครับ แล้วก็ Channel 1 เป็น MP3 Channel 2 เป็น MP3 Bluetooth นะครับ สวิตช์การเซตค่าจะตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ Channel 1 นะฮะ กดติดปุ๊บ ปุ่ม next ปุ๊บเพลงจะดัง อันนี้ลำโพงมอนิเตอร์นะครับ MP3 Bluetooth การเซตค่าก็จะกดง่ายๆ กดเมนูนะครับ กดเลื่อนเลย เราจะเซตโปรแกรมอะไรกดเข้าไปได้เลยนะครับ จะ edit ดูโปรแกรมก็ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปดูเข้าไปเปลี่ยนค่าไปอะไรได้เลยนะครับเนี่ย เซตง่ายๆครับ ลูกศรเป็นลูกศรขึ้นลงกด save เสร็จแล้วครับ ก็ปลดปุ่มสีออกไป ตั้งเวลาปัจจุบันก็เลื่อนมา นี่หัวข้อ time นะครับ ตั้งเวลาปัจจุบัน จึ๊กจึ๊กจึ๊กกด เราจะเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็เปลี่ยนลูกศรขึ้นลงนะครับเนี่ยลูกศรขึ้นลงเปลี่ยนเอา คร่าวๆนะครับ จากผลงานบริษัทได้อิเล็กทรอนิกส์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0869752198 ครับ ติดต่อฝ่ายขายนะครับ sales engineer นะครับ ขอบคุณครับ